แซ่บนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้ส้มพามาก้อยกุ้งค่ะพี่น้องก้อยกุ้งใหญ่เนาะค่ะ กุ้งนี่ค่ะส้มกระทำความสะอาดเรียบร้อยล้างโซดาเรียบร้อยค่ะพี่น้องล้างความคาวมันออกค่ะ แกะกลางหลังแล้วก็เอาเส้นดำออกแล้วก็ผ่าค่ะพี่น้องเดี๋ยวส้มสิก้อยทั้งโตเลยค่ะพี่น้องมันโตบ่ใหญ่ปานใดก็โตใหญ่ ซ้ำ2 นิ้วส้มนี่แหละค่ะ กุ้ง นี่ค่ะ ก็มีกุ้งค่ะพี่น้องกินกับอันผักหลายๆนี่ค่ะ กับข้าวเหนียวค่ะส้มเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็มาเบิ่งวัตถุดิบว่าเครื่องปรุงเฮามีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สิมีพริกส้มใส่เพิ่มสีสันเนาะค่ะพริกแดงซอยนี่ค่ะพริกสดแดงซอยแล้วก็มีข่าซอยค่ะพี่น้อง มีข่าซอยมีมะนาวแล้วก็มีใส่ส้มใส่มะกอกพร้อมค่ะแล้วก็มีหอมแดงซอยเนาะค่ะตะไคร้ ค่ะแล้วก็มีอันสะระแหน่ค่ะกับต้นหอมผักชีข้างล่างนี่ค่ะพี่น้องส้มหั่นเรียบร้อยค่ะเครื่องปรุงก็มีผงชูรสค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาไปน้อยนึงแล้วก็มีน้ำปลาแดกค่ะต้มสุกเนาะค่ะแล้วก็ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะง่ายๆมีซ้ำนี่เลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะเดี๋ยวส้มสิพาปรุงเลยเนาะค่ะเนาะ จานนี้มาเดี๋ยวส้มสิปรุงใส่นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวส้มขอตั้งกล้องก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องมาปรุงกันเลยค่ะ นี่ค่ะส้มก็สิใส่อัน น้ำปลาแดกเข้าไปก่อนเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปจัก ทัพพีหน่อยนึงนี่แหละค่ะใส่ประมาณนี้เนาะค่ะ ใส่หยังเข้าไปก่อนก็ได้ค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาไปจักน้อยนึงค่ะ แล้วก็มีผงชูรสค่ะพี่น้องใส่ไปน้อยนึงค่ะ ใส่พริกป่นเข้าไปเลยค่ะ พริกป่นหลายๆค่ะพี่น้องมักเผ็ดๆโรยเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ ส้มก็สิบีบมะนาวค่ะพี่น้อง บีบมะนาวจักหน่อยค่ะมะกอกก็ส้มอยู่ดอกค่ะแต่ว่าส้มบีบมะนาวไปจักหน่อยค่ะ บีบมะนาวไปเนาะค่ะ แล้วก็ส้มสิใส่ ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้เนาะค่ะ หมดก็มาแล้วค่ะตะไคร้มีหอมแดงซอยค่ะพี่น้อง หอมแดงซอยค่ะ มีข่าค่ะพี่น้องข่าซอย แล้วก็พริกสดหั่นเนาะค่ะเดี๋ยวส้มมีใส่มะกอกทีหลังเนาะค่ะเดี๋ยวคนก่อนเนาะค่ะ ผสมค่ะพี่น้อง หลายเห็ดได้ค่ะ กุ้งประมาณ เกือบโลคุณค่ะ กุ้ง สีสันค่ะพี่น้อง หอมมังนาวค่ะ สมยังพันใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ เดี๋ยวขอซิมมึงสักก่อนยังสิใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ ว่ารสชาติมันพอดีแล้วยัง รสจัดจ้านคักเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ก้อยกุ้งใหญ่ค่ะพี่น้อง ใส่พริกเข้าไปอีกจักหน่อย ใส่เบิดเลยค่ะพริก โอ้ยน้ำลาย ไหลละค่ะพี่น้องหิวข้าวมาเด้อค่ะเด้อ กินกับข้าวเหนียวสมซิมมันก่อนค่ะ ใส่มะกอกค่ะพี่น้อง มือแกะลงไปเลยค่ะ สมใส่เข้าไปเลยค่ะจั่งซี้เลย ใส่เป็นลูกเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วเข้าไปเลยค่ะ โรยข้าวคั่วค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้องง่ายๆเลย หอมข้าวคั่วหอมมะนาว พริกป่นตะไคร้ค่ะ ข่า หอมมะกอกปะเนี่ย กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง สุดท้ายส้มกับสีใส่นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน พอดีเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องปรุงเพิ่ม พอดีของส้มนี่แหละค่ะบ่เค็มบ่ เกิน รสชาติ พอดีเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน มามาค่ะพี่น้องไปกินข้าวกันเลยค่ะนี่ค่ะ สีสันก็ประมาณนี้แหละค่ะ หอมๆเลยค่ะ ไปค่ะกินข้าวกันเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะพี่น้อง มามาค่ะ มากินก้อยกุ้งใหญ่นำกันค่ะก้อยกุ้งใส่มะกอกค่ะพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ นี่ค่ะ กับข้าวเหนียวเนาะค่ะ ข้าวเหนียววางข้างล่างเนาะค่ะพี่น้อง ผักก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้องมันเป็นเอียงๆบ่ค่ะเดี๋ยวเอียงๆในจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เนี่ยผักก็มีอัน นี่ค่ะมักตุ้มแขมักตุ้มมาเลยบางพื้นที่ก็อาจสิบ่เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะ ใบมะกอกค่ะแล้วก็มีถั่วฝักยาวค่ะพี่น้องมีต้นหอมมีผักชี มีผักกาดหินค่ะผักกาดหินเนาะค่ะแล้วก็มะเขือเปราะค่ะพี่น้องสะระแหน่สะเดาค่ะพี่น้อง โอ้มามาค่ะแซ่บๆนำกันเนาะค่ะ บ่หลายค่ะพี่น้องหิวข้าวมาเด้อค่ะเด้อกินนำกัน กินกับข้าวเหนียว ก้อยกุ้งค่ะพี่น้องก้อยกุ้งใหญ่เบิ่งสมเลาะสมลองมึงก่อน ตัวใหญ่ๆมาค่ะมา พี่ๆแซ่บๆนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนค่ะ เผ็ดคักค่ะ สมใส่พริกป่นหลายค่ะ เผ็ดค่ะพี่น้อง หอมข่าตะไคร้ค่ะพี่น้อง มือสั่นค่ะหิวข้าว สะเดาค่ะพี่น้อง ขมพอดี ใส่เป็นตัวเลยค่ะ ต้นหอม แดดมาส่องแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน แซ่บค่ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง ใบมะกอกค่ะ สะเดาค่ะ กินบ่สุภาพสมขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะ เขือเปราะค่ะ ลูกสาวสมมาแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ เผ็ดคักค่ะ ลูกสาวห้องใจค่ะพี่น้อง ตุ้มแขกค่ะ คุยเอาเครื่องมันนี่ค่ะหอมหอม สะเดาค่ะพี่น้อง มันปากสีไหลค่ะเผ็ด ขมเข้ากันคัก แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หอมคักค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกจะข้ามกันค่ะเดี๋ยวสมที่ไปกินต่อหลังใหม่ ลูกสาวบ่อยู่ล่ะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ค่ะเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ ยังหน่อยอยู่ค่ะพี่น้องลูกสาวก็ได้ เพิ่งได้ขวบหนึ่งค่ะ ติดแม่คัก <laughs> ไปละค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ